คารวะท่านอาจารย์ เหลือแค่พวกเจ้าสองคนแล้วสินะ เสียเชื่อปานของเจ้าเพิ่มขึ้นอย่างมาก หนึ่งเดือนมานี้คงดูดปานของคนอื่นมาไม่น้อยเยี่ยมจริงๆ แถมคนที่ถูกดูดปานยังแข็งแกร่งกว่าเจ้าอีก สี่ระดับเยี่ยมมาก ขอบคุณท่านอาจารย์ ลู่หลี่ เจ้าเองก็พัฒนาไม่น้อยเช่นกัน ทักษะทั้งสี่ที่ข้าสอนไปเพิ่มระดับขึ้นมาอย่างชัดเจน ขอบคุณท่านอาจารย์ เอาละ อย่างไรก็ตามข้ารับศิษย์ที่แท้จริงเพียงคนเดียวเท่านั้น เอาแบบนี้แล้วกัน ขอให้เวลาอีกเดือนหนึ่ง ใครมีพลังบ่มเพาะมากกว่ากันข้าจะรับคนนั้น ข้าจะกักตัวปิดด่านฝึกฝนอยู่เต็มเวลาหนึ่งเดือน หากพวกเจ้ามีใครคนหนึ่งตายไปข้าจะไม่สืบสาวให้มากความ เพราะฉะนั้นเจ้าฝึกฝนกันให้ดีๆ คำพูดแบบนี้มีเล่ห์ใน แยกย้ายได้ครับ ครับ ศิษย์น้องลู่ยินดีกับเจ้าด้วยนะ พัฒนาวิชาได้สักที เจ้าอยู่แค่ก่อลมปราณขั้นแรกก็ฝึกฝนทักษะได้ขนาดนี้ เจ้าทำได้ยังไง แค่โชคดีนะ ไม่มีอะไรหรอก ข้าขอตัวก่อนนะ เดี๋ยวสิศิษย์น้องลู่มีอะไรหรอ จึก ก็ไม่มีอะไรมากแค่อยากให้เจ้าตายตายไปซะเท่านั้น เงาผีลวงนี่มันขั้นที่สี่ของเก้าเงาวิญญาณ เจ้าทำได้ขนาดนี้เชียวเหรอ ศิษย์พี่ไม่เอ็นดูข้าแล้วเหรอ ไม่ทันไรก็เผยหางจิ้งจอกออกมาซะแล้ว อย่ามาไขสือเลย ในเมื่อเจ้าก็ไม่ได้โง่คำพูดของอาจารย์เมื่อกี้ เจ้าก็น่าเข้าใจดีอยู่แล้ว เราคนใดคนหนึ่งต้องตายมันเลี่ยงไม่ได้หรอก แล้วท่านก็คิดว่าคนที่ตายควรเป็นข้างั้นเหรอ เลิกพูดมากสักทีตายไปซะ คิดว่าทำได้ก็เข้ามา มันอยู่ระดับก่อตั้งลมปราณขั้นแรกทำไมถึงรับวิชาของข้าได้กัน ไม่เลว ดูท่าแล้วคงจะออมมือไม่ได้แล้วสิ ยันใบนี้ถูกหลอมรวมปราณอสูรไว้จนเต็ม เจ้ายังมั่นใจจะรับมือได้อยู่ไหม อยากรู้ท่านก็ต้องลองดูเอาเร็วมาก ข้าก็มีทีเด็ดเหมือนกันนะนี่มันคืออะไรเย็นมาก มันคือหญ้าวิญญาณหิมะ เมื่อเข้าสู่ร่างกายยิ่งเจ้าขยับตัวมากเท่าไร มันก็ยิ่งแช่แข็งเจ้าขึ้นเท่านั้น นี่เจ้าระวังตัวกับข้ามาตลอดเลยงั้นสินะ ศิษย์คนอื่นทยอยหายตัวไปจนหมดเหลือแค่ข้าคนเดียว คิดว่าข้าจะไม่ระวังตัวหรือไงกันนี้ ในเมื่อเป็นเช่นนี้ข้าจะทุ่มสุดตัว อสูรตัวนี้ข้าจับได้ที่ภูเขาหมื่นปีศาจ เมื่อรวมกับยันใบนี้ พลังของมันอยู่ระดับก่อตั้งลมปราณขั้นสิบ ถึงวิชานี้จะทำให้พลังบ่มเพาะของข้าลดลงครึ่งหนึ่งก็เถอะ แต่มันก็คุ้มค่าที่จะสามารถฆ่าเจ้าได้ ก่อตั้งปราณระดับสิบ แถมยังมาจากภูเขาหมื่นอสูร เดี๋ยวนะทำไมข้าคุ้นหน้าเจ้าจังเลย อ๋อ เจ้านี่เอง จำได้แล้ว ตัวที่หนีข้าไปได้ เอ่อ อะไรนะ ทำไมเจ้าต้องหนีมันด้วย มันแค่ระดับหนึ่งเอง ระดับอะไรข้าไม่สนใจ แต่ข้าไม่ขอยุ่ง ไปละ เสียใจแฮะ หนีข้าไปรอบสองแล้ว ลู่หลี่ เจ้าเป็นใครกันแน่ ทำไมอสูรระดับนี้ถึงกลัวเจ้า ทำไมข้าต้องบอกเจ้า ห่วงตัวเจ้าเองก่อนละกัน น้องลู่ ข้าขอโทษ ข้ายอมเป็นของเจ้า ไว้ชีวิตข้าเถอะนะ ข้ายอมทำทุกอย่าง เจ้าต้องการให้ข้าทำอะไรก็ได้ ช่วยข้าทีเถอะ โทษทีนะ แต่ผู้หญิงสกปรกข้าไม่ต้องการ ไม่นะ เจ้าสมควรได้รับมันแหละ แจ้งเตือน จากการสังหารผู้บ่มเพาะวิชามารครั้งแรก ทำให้ทักษะฝ่ามือ สลายใจ พึ่งพาใจมาก ระดับความก้าวหน้าเพิ่มขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ระดับของทักษะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่งมาขนาดนี้เชียวหรอ ไม่เลวไม่เลว ไม่คิดว่าคนสุดท้ายจะกลายเป็นเจ้านะลู่หลี ขอบคุณท่านอาจารย์ ทักษะทั้งสี่ของเจ้าเพิ่มระดับอย่างรวดเร็ว เวลาแค่เดือนเดียว บอกข้ามาตรงๆว่าเจ้าทำอะไรได้ เจ้าคงไม่คิดว่าข้าจะเชื่อเรื่องบังเอิญหรอกใช่ไหม เรื่องของข้าปิดบังไปตลอดก็ไม่ได้แล้ว ท่านอาจารย์ มีผู้อาวุโสในสำนักมอบสองทักษะนี้ให้แก่ข้า ข้าฝึกฝนทักษะที่เพิ่มความเร็วและแข็งแกร่งของร่างกายเท่า ทักษะนี้เป็นทักษะลับของฝ่ายธรรมะ ใครเป็นคนให้เจ้ามา เขารูปร่างเป็นยังไง เขาอยู่ในหอตำรา เขาอยู่ในหอตำราของนิกายเรา ผมสีแดงเข้ม ห้อยกะโหลกมนุษย์ไว้รอบคอเจ้านั่นเอง อย่าโกหกข้านะ เจ้าคือร่างอวตารของพระโพธิสัตว์นั่นเหรอ ร่างอวตารของพระโพธิสัตว์คือ อาจารย์ข้าไม่รู้ว่าท่านหมายถึงอะไร ถ้าไม่ใครซื้อก็เท่านั้นหรอกข้า ด้วยอาวุธวิเศษชิ้นนี้ จะทำให้สิ่งที่ปกปิดถูกเปิดเผย นี่เป็นแบบนี้ได้ยังไง ข้าเข้าใจผิดไปเองเหรอ ในเมื่อเจ้าแสดงความบริสุทธิ์ใจ ข้าจะยอมรับ วิชาทั้งสองก็ฝึกฝนต่อไป ในเมื่อผู้อาวุโสคนนั้นให้ความร่วมมือข้าก็จะไม่ขัด นึกว่าตอนฝึกทำอะไรผิดพลาดให้ถูกจับได้อีกซะงั้นนะ ลู่หลี อุปนิสัยของเจ้าเป็นคนเงียบๆ ไม่ฝักใฝ่วิชามารเท่าไหร่ มันตรงกับข้ามกับข้าอย่างมาก แต่ในเมื่อเจ้าผ่านการทดสอบมาได้ ข้าจะรับเจ้าเป็นศิษย์แท้จริง จากนี้ให้ย้ายเข้ามาในฝ่ายใน และเลือกสถานที่ที่ได้พักได้ตามใจชอบเลย ขอบคุณอาจารย์ เป็นศิษย์แท้จริงของมารอสูรคนนี้ จะให้ขายหน้าไม่ได้ข้าจะถ่ายทอดวิชาเวทอสูรกลืนโลหิตให้กับเจ้า ได้รับทักษะใหม่ เวทอสูรกลืนโลหิตถูกเรียนรู้ นี่คือสมบัติวิเศษที่ข้าเคยใช้ตอนท่องยุทธภพ เจดีย์ร้อยศูนย์มันสามารถกักขังอสูรได้ เจ้าสามารถเรียกมันออกมาได้ ใช้งานเป็นทาสส่วนตัว หรือใช้งานเป็นอาวุธลับก็ ด้วยความหนักถึงห้าพันกิโล หากใช้ดีมันจะเป็นอาวุธที่น่ากลัวมาก สมบัติระดับต่ำก็มาถึงราคาห้าพันหินวิญญาณระดับต่ำเขาช่างศิษย์ขอขอบคุณอาจารย์ เอาละไปหาที่อยู่ใหม่ซะ แล้วเริ่มต้นวิชาอย่าให้เขามาขายหน้าข้า เจ้าติดตัวอะไรให้ถวายศิษย์พี่คนอื่น ถ้าไม่เดือดร้อนจริงๆไม่ต้องมาหาข้า ศิษย์รับทราบข้ารอดแล้ว ถึงที่นี่จะไม่ค่อยมีเส้นวิญญาณอุดมสมบูรณ์มากมาย แต่ก็เงียบสงบ ที่อยู่ของศิษย์แท้จริงมันดีแบบนี้นี่ ระบบขอตรวจสอบทักษะใหม่ สูบเลือดคนอื่นอีกแล้ว ข้าคงไม่เหมาะกับวิชานี้ เดี๋ยวนะ แก่นแท้ของธาตุศักดิ์สิทธิ์ บททักษะ เมฆาม่วงสาดแสงสุริยะ ข้าว่าแล้วเชียวยังมีวิธีอื่นจริงๆ มหาวิทยาลัยอสูรกลืนโลหิต จงดูดซับแก่นแท้แห่งธาตุจากเมฆาม่วงสาดแสงสุริยันจันทราแจ้งเตือนมหาอสูรกลืนกินโลหิตได้รับแก่นแท้แห่งธาตุไฟจำนวนมาก ความคืบหน้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ระดับทักษะ สิบเปอร์เซ็นต์ เยี่ยมไปเลย มันสามารถฝึกฝนไปด้วยกันได้จริง ถึงจะดูใจร้ายไปหน่อยก็เถอะ วางใจเถอะน่า ข้าไม่ได้ทำอะไรล่วงเกินเจ้าหรอก แค่ดูดแก่นแท้เฉยๆ มีคนมา น้องชายได้ข่าวว่าเจ้าคือศิษย์น้องคนใหม่ ข้าคือศิษย์พี่แปด ไปจินเฟย ข้าอยากทำความรู้จักกับเจ้าหน่อย ศิษย์คนที่แปด ศิษย์ของฝ่ายมารล้วนแต่เป็นคนไม่ดี ข้าต้องระวังตัวไว้ให้เยอะๆ ขออภัยพี่แปด ข้าเพิ่งย้ายเข้ามาในบ้านก็ไม่มีอะไรต้อนรับท่านได้เลย คนกันเองน้องชายอย่าได้เกรงใจ ข้าไม่ถือสา อีกอย่าง ข้าพอเดาได้ว่าเจ้าคงไม่มีอะไรในบ้านแน่นอน บ้านหลังนี้ชื่อว่าหอส่องดารา เจ้าของคนเก่าคือศิษย์พี่คนหนึ่งของเรา ตอนนี้เขาเสียชีวิตไปแล้วละ ท่านอาจารย์มีศิษย์แท้จริงเพียงแค่สิบสามคน ตอนนี้เหลือแค่ศิษย์พี่ใหญ่ ศิษย์พี่รอง ศิษย์พี่สาม ศิษย์พี่หญิงหก แล้วก็ข้าด้วย คนที่เหลือถ้าไม่สาบสูญก็เสียชีวิตไปแล้ว ปัจจุบันนอกจากเจ้าแล้ว ก็มีแค่ศิษย์พี่หญิงสอนกับข้าเท่านั้นที่อยู่ในกาย ไม่ตายก็สูญเสียการเป็นศิษย์ของมารโลหิตช่างอันตรายยิ่งถ้าเจ้าไม่ต้องกังวลเจ้าคือน้องเล็กของเราตอนนี้ตอนนี้คงไม่มีเงินละสิท่าการฝึกฝนล้วนต้องใช้หินวิญญาณจับจ่ายใช้สอยทั้งสิ้นข้าสามารถให้เจ้ายืมได้โดยไม่คิดดอกเบี้ยแม้แต่แดง ไม่คิดดอกเหรอทำไมท่านถึงเสนอมันให้ข้าล่ะ เรายังไม่รู้จักกันด้วยซ้ำเจ้าไม่ศิษย์น้องเล็กของข้า อีกทั้งถ้าเจ้าเหงาแล้วก็ข้าสามารถจัดหาสาวงามมาให้เจ้าเพลิดเพลินได้นะขอเพียงเจ้าเซ็นสัญญาฉบับหนึ่งหากวันหนึ่งเจ้าเกิดตายลงมาหรือสาบสูญไปทุกอย่างในบ้านของเจ้าหลังนี้ ก็จะยกให้มันให้ข้าแทนดอก ฟังดูไม่เลวใช่ไหมล่ะพี่แปดช่างมีน้ำใจจริงๆถ้าขาดหินวิญญาณเมื่อไหร่ ก็ต้องนึกถึงท่านคนแรกแน่ๆเรียกว่าน้ำใจหรือเป็นคนคิดการไกลกัน เจ้าคือคนแรกที่ปฏิเสธข้าที่ข้าถึงกับเสนอสาวงามให้เจ้าก็ไม่สนใจศิษย์น้องเจ้าก็ยังคงหนุ่มแน่นหรือว่าเจ้าชอบไม้ป่าเดียวกันไม่ใช่แบบนั้นศิษย์พี่ ข้ามาจากสถานที่แปลกๆหน่อย ยังไม่ชินหญิงสาวที่สถานที่แปลกๆมันต้องเป็นป่าสูงแน่ๆที่แท้เจ้าก็ชอบแบบครึ่งคนครึ่งสัตว์เนาะ มันให้อารมณ์กว่าอย่างนั้นเหรอ ข้ามันช่างเป็นกบในกะลาแท้ๆเออไม่ใช่แบบนั้น ข้าดูโรคจิตแบบนั้นเชียวเหรอ ในเมื่อน้องชายมีรสนิยมค่อนข้างพิเศษข้าจะไม่ขัดอะไรเจ้าอีกหากเจ้าเปลี่ยนใจมาหาข้าได้ทุกเมื่อศิษย์น้อง ข้าขอตัวละ ข้าจะมัวชักช้าไม่ได้นี่ล้วนแต่การแข่งขันข้าต้องพัฒนาตัวเองให้ได้สูงกว่านี้โดยเร็วแจ้งเตือนเวทอสูรกลืนกินโลหิตมีความอยากอาหารสูงมากเนื่องจากคุณไม่ได้ออกไปไหน มันทำแบบนั้นได้ด้วยเหรอแบบนั้นก็เหมือนทักษะตรวจจับระดับสูงเลยละสิ ทักษะเวทอสูรกลืนโลหิตตรวจพบพลังงานขั้น หยินสุดขั้ว ตรงความต้องการอย่างมากตำแหน่งภูเขาหมื่นอสูร นี่มันอสูรวิญญาณแบบมีปัญญามันหายากมากถ้าจับมาได้แล้วขายไปแล้วก็คงได้สักหมื่นหินวิญญาณระดับต่ำเพียงพอให้ข้าไปใช้สักเดือนหนึ่งภูเขาหมื่นอสูรเพิ่งกลับมาได้ไม่นานก็ต้องไปอีกแล้วหวังว่าจะเจอนะ เฮ้อเลี่ยงไม่ได้จริงๆ ไม่ได้พบกันนานเลยนะน้อง ได้ข่าวว่าเจ้าเข้าเป็นศิษย์แท้จริงแล้วงั้นสถานะของเจ้าก็เท่ากับข้าแล้วสิ ศิษย์พี่ลู่เอานี่หินวิญญาณห้าก้อนที่เจ้าให้ข้ามาก่อนหน้านี้ ไปจินเฟยเป็นคนข้าดูแล อยู่ในเมื่อเจ้าเป็นศิษย์ของน้องของเขาข้าก็ไม่ควรรับหินวิญญาณจากเจ้าหรอกตั้งเป็นศิษย์ลาดตระเวนของที่นี่ไม่จำเป็นต้องคืนมันให้กับข้าก็ได้หรือนางมีแผนการอะไร อะไรหรือเจ้าคิดว่าข้าน่าจะสงสัยเหรอได้ข้ารับคืนก็ได้ขอบคุณเอ๋เอ๊ะเจ้าดูหนุ่มแน่นได้ข่าวว่าไปจินเฟยเสนอสาวงามให้เจ้าได้เหตุใดไม่ยอมรับล่ะเจ้าคงไม่ได้ชอบผู้ชายจริง เลอะเทอะไปใหญ่แล้วข้าไม่ได้รับนั้นเพราะว่าหลังจากที่ข้าเจอศิษย์พี่ลู่เฮ่อผู้หญิงคนอื่นก็ไม่เคยอยู่ในสายตาของข้าเลยต่างหากจริงเหรอ แต่เมื่อเจ้าพูดเอง งั้นถ้าข้าคิดจริงจังแล้วก็